สวัสดีครับเละเป็นละเชนแนลนะครับรวมถึงเละเป็นลาะแฟนเพจนะครับเมื่อนี้นะครับแอดมินลาะเป็นลาะผ้าพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับมาเบิงวัวบลามันเลือดร้อยนะครับเป็นของน้องชายเองนะครับเป็นของน้องชายหัก ไข่มันแกนกัดมามาโดนแล้วนะครับเป็นของหมอโจนะครับโจอุบลฟาร์มนะครับอยู่บ้านหนองให้นะครับบ้านหนองให้ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคลิปนี้นะครับแอดเลาะไปถ่ายมาตั้งแต่ เมื่อวานพร้อมกันกับงวงหูนะครับแต่ปรากฏว่านะครับทางง้วหูแลวก็ง้วบลาหมันของหมอโจนะครับแอดลืมกดเปิดเครื่องรับไม่นะครับก็เลยเหตให้คลิปมันบม่มีเสียงนะครับแอดเองก็เลยต้องมานั่งผากเอานะครับนี่คือหมอโจนะครับเป็นน้องชายที่เหตงานอยู่ศูนย์บำรุงพันธ์สัตว์จังหวัด อุบลราชธานีนะครับส่วนขวามือที่เห็นคืองัวหูงัวฮินดูบราซิลนะครับซึ่งตะก,กี้แอดเองกับหมอโจน,นะครับก็มักหลงไหลในงัวหูเหลืองเกินนะครับแต่มีงวงงามงวสวยมองได้นะครับคำเด็กปันไดก็ได้พ้ากันไปเิ่งนะครับสมัยตะก,กี้นะครับนี่คือความหลงไหลส่วนโตนะครับแล้วต่อมา หมอโจเองประมาณยีปีผ่านมากะขอกงวหมอโจบอกเคยขาดง่วหูเลยนะครับแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่หมอโจยังคงพัฒนาเรื่อยมากนั่นคืองัวบรามันนะครับอย่างแม่ที่เห็นนี่เป็นแม่ของศูนย์บำรุงพันธ์สัตวนะครับ <c oughs> ซึ่งเพป่นคัดนะครับแล้วก็ขายให้เกษตรกรนะครับตัวน,นี้พ่อหมอโจเป็นคนไปซื้อมานะครับ <c oughs> ซื้อมาแต่เจ็ดเดือน ซื้อมาแต่แปดเดือนนะครับซื้อมาแปดเดือนนะครับเป็นงัวคัดออกนะครับตอนนั้นหรือเป็นงัวโครงการอย่างนี้แหละนี่นะครับประมาณแปดเดือนซื้อมาเจ็ดพันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันได้สี่ปีกว่าแล้วนะครับมันได้สี่ปีกว่าแล้วนะครับมีใบนะครับมีเบอร์นะครับเบอร์เป็นของศูนย์บำรุงพันธุ์สัตว์อุบลนะครับ UB นะครับ UB สี่สองหกสองนะครับก็คือ เป็นงูว่าบามันแดงหมายเลข42นะครับเกิดปี62เดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกาทันวามกาากุมพามีนาเมษาพฤษภานะครับพฤษภามิถุนาก็าเป็นงูว่า4ปี7เดือนนะครับได้ลูกแล้วนะครับพี่น้องตัวแดงขวามือนั่นคือลูกของยูบี42 62นะครับตัวนี้นะครับนี่คือลูกของ UBC 262นะครับผสม KF68 นะครับผสม KF68 นะครับง่วประมาณ89เดือนนะครับพี่น้องง่วประมาณแก่8 9เดือนซึ่งหมอโจเองช่วงหลังก็งานหลายนะครับต้องไปดูแลงัวใน่ในงวในเขาเรียกว่าต้องไปดูแล เวลาเลิกงานราชการนะครับต้องไปดูแลง่วใได้ฟา้ามให้กับทีมงานที่เขาเลี้ยงง่วนะครับคล้ายๆว่าไปดูแลประจํำนะครับพอเลิกงานพอเลิกงานมากอ่ะก็ต้องไปนะอนอกจากนั้นหมอโจก็ยังรับจีเขานะครับคุดเขาแต่งเล็บนะครับแต่ผสมเทียมนี่หมอโจบอ่ค่อยได้รับแล้วนะครับซูมือนี่นะครับเพราะว่ามันเสียเวลาเปนว่าเนาะนะครับ ส่วนมากก็จะไปจี้เขาขุดเขาแต่งเล็บนะครับแล้วก็ดูแลง่วงประจำฟรามนะครับซึ่งเป็นเวลานอกราชการนะครับก็ตอนแรกหลังเลิกงานมากหรือว่าเสาร์อาทิตย์จังสี่นะครับหมอโจก็สิได้ออกไปเบิ่งนะครับออกไปเบิ่งให้ฟ้ามที่ดูแลอยู่2องฟ้ามนะครับตัวสีจำปานั่นก็คือลูก k f 6อฟหกแปคือกันนะครับสอตัวนี่ผสมมือเดียวกันนะครับ สองตัวนี้ผสมมือเดียวกันนะครับคอดกระไลเรียกันนะครับส่วนแม่ของสีจำปานะครับหรือว่าตัวสีสีจางกว่านะครับหมอโจขายไปแล้วนะครับก็เป็นง้วศูนย์คือกันนะครับเป็นงัวศูนย์คือกันนะครับตัวนั้นยูบีห้าสองห้าสองหกสองนะครับตัวนั้นยูบีห้าสองหกสองนะครับหมอโจบอกขายเป็นง้วเนื้อไปแล้วเพราะว่ามันแค่นะครับ มันบอกคุ้น้นนะครับซึ่งหมอโจเองก็นี่แม่ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับซึ่งหมอโจเองก็บอกค่อยมีเวลาดูแลนะครับแม่กระทั่งจับสัตว์นะครับแม่กระทั่งจับสัต์ตัวแม่ยูบีสี่สองหกสองหมอโจเองก็บอก่อยมีเวลาเลยนะครับไค่อยมีเวลานะครับเพราะฉะนั้นหมอโจก็เลยบอกว่า <c oughs> เห็นมันขึ้นชัดๆย่ำไหนจากผสม เพราะว่าหมอโจเก็บแต่นาเชือ้อง่วนอกไว้นะครับเพื่อนก็สิส่คักๆนั่นแหละนะครับสาหรับแม่นี่นะครับ UBC สองหกสองนะครับหรือผู้ใดอยากได้พี่น้องหมอโจบอกสามหมื่นห้านะครับเป็นเงือ้องัวเลือดลอยนะครับหมอโจแบ่งสามหมื่นห้านะครับนี่สนใจก็ไปเบิ่งได้นะครับอยู่บ้านน้องให้เดอ้ออยู่ ซ้อยตรงข้ามกับศูนย์บำรุงพันธุ์สัตว์อุบลเลยนะครับนี่นะครับแม่ยูบีสี่สองหกสองนะครับส่วนตัวขายไปนะครับยูบีห้าสองหกสองนะครับเรื่องของการบำรุงก็หมอโจก็ให้กินแต่ยาบ่ได้บำรุงปนนี้นะครับยาน่หลายโพดนนะครับ,ลรบปลูกไว้สามแปลงพุ่นนะครับสำหรับยาแปลงของหมอโจนะครับ แถวบันเชือกกบมีแปลงยาเนาะนะครับหลังขอกงัวกบมีแปลงยานะครับยาบ่ออึดนะครับแต่ว่าหมอโจโอเองก็เห็นงานราชการเนาะลังเถอือสาวมากกับตัดแต่ยาไว้ให้นะครับแรงมากกับทัดยาให้แล้วก็ออกไปเหมือ <c oughs> ว่าประจำฟ้ามนะครับสี่ปีกว่า,วาพี่น้องนะครับ สำหรับแม่นี่มีใบนะครับแล้วก็ตีตาของยูยูบีเป็นศูนย์บารุงพันธุ์สัตว์อุบลน,นะครับพี่น้องตรีตีตรายูบีสี่สองทับหกสองนะครับผู้ใดอยากได้ไปเอาไว้ทําแม่บล็อกนะครับข้นอยากได้ก็ทักมาที่เบอร์แอดเล่ก็ได้นะครับศูนย์หกสาม สี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหงหนึ่งส่วนสาวน้อยสองสาวนะครับแม่โจ้แล้วเออหมอโจ้แล้วก็บอกว่า <c oughs> แบ่งกันได้เพอผมบอม,มีเวลาแห้งด้ยตอนนี้นะครับนี่ลูเคเอฟกแปดอยู่ตัวละสามหมื่นต่อร่องไน้เพื่นว่านะครับเอาไปเลี้ยงปีกว่าาเอาไปคู่กับมาต่อร่องเอาเพื่นว่าเขนสิยกคู่ไปนะครับ <c oughs> ขันาวิลีนี่สองหมื่นได้นะผมมาี่ตีตาเป็นฟ้าหมอโจนะครับลูกน้อยสองตัวนะครับนี่นะครับตีตาเป็นฟ้าหมอโจโจดทะเบียนแล้วนะครับกับสมาคมผู้บำรุงพันสัตว์นะครับมีตรามีใบนะครับสามตัวหรืออยากยกสามตัวอะไรก็ได้ ามตัวผมมานี้เอาสมมติตัวนี้เนาะเพิ่นเอาไว้สามหมื่นห้านะตัวนี้ผหน้าต่อเลยสามหมื่นห้าเนี่ยนะครับเพราะว่าสําหรับผู้ที่ต้องการไปไปเป็นแม่บล็อกนะครับตัวนี้สามหมื่นห้านี่ราคานี่แบบเ่าต้องต่อเลยละเนาะนะครับแต่ว่าอีกสองตัวแม่ลูกนะครับต่อจากตัวสองหมื่นแล้วสี่บวกขายบ่ หรือโตละสองหมื่นห้านี่มันขน่าเอานะครับสองสามตัวนี่ยกยกไปเบิดฟาร์มเลยเนะนี่ยเขาตีสักห้าหมื่นเอาคู่นี่ห้าหมื่นนั้นสามหมืน่นห้าแปดหมื่นห้าปู่ไเด้งงว้วเลือดลอยสําหรับผู้ที่ต้องการพัฒนางวัวเลือดลอยบ่ต้องไปหายากเลยไปหาแม่ข้างนอกงวัวเลือดลอยกับแม่และขี้หมูขี้หมาก็เจ็ดแปดหมื่น 7, 8, ละตอนนี้เจ็ดแปดหมื่นเรอยากขายซ้ํานะครับผมไปเบื่องเกลียงไกลฟ้าม,มากนี่ ตัวนึงสี่เดือนเพื่อนให้ว่าเป็นแสนนะครับแต่นี่หมอโจบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาเพราะแบ่งได้ก็แบ่งนะครับก็ได้คุยกันหลายอย่างอยู่นะครับกับหมอโจนะครับเรื่องของราค่างัวแเน่หมอโจก็บอกว่ามันเป็นตามวัฏจักรมั่นละนะครับอใส่ขึ้นปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยมันมันมันบริขึ้นปุ๊บปั๊บนะครับแต่ว่าอย่างงัวนปลามันสวยๆนะครับ ว่าปลามันเลือดดีๆนะครับโลรงดีๆรูปร่างดีๆก็ยังมีค้นหาซื้อเอาไปพัฒนาในช่วงที่งวัวมันลงนะครับหรือแม้กระทั่งงวัวลูกกระทบนะบโดยเฉพาะงัวตัวผู้นะครับตามสนามสนามงวัวต่างๆนะครับทั้งเวียดนามก็ยังคงมากคัดเอาสุมือนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ ที่เป็นผลดีนะครับในเวลาที่ง,งว่วงโรงแนวนี้นั่นก็คือฟ้ามงว่วขุนพี่น้องหมอโจบอกว่าฟ้ามงวัวขุนคือคักแข้งช่วงนี้นะครับซึ่งงัวผูกไปขุนขายนะครับไปขุนขายโดยเฉพาะาคนที่มีโรงเชือดเองนะครับจะซึ่งงัวผูกไปขุนนะครับเวียดนามเองก็เข้ามานะครับ ส่วนมามั่นเลือด้อยบ่ต้องห่วงว่าจะบ่มีตลาดเิ่นวาเ <c oughs> ขาจะมีสมาคมมีกลุ่มของเขาอยู่นะครับแต่ขอให้มันงามนะครับขอให้มันสวยแล้วก็เป็นงัวเลือด้อยมีใบตีตารับประกันนะครับขายได้เบิดหมอโจวะ่ะแต่ว่าละค่ามันจะบ่ฉูดฉาดคือช่วงที่ราคางัวแพงพี่น้องนะครับ ช่วงนี้หมอโจบอกว่าเป็นโอกาสดีเลยสําหรับพี่น้องเกษตรกรผู้มีกําลังที่ <c oughs> อยากจะหาง่วไปเลี้ยงนะครับพอช่วงนี้ยามันหลายเด้นนะครับหน้าฝนยาหลายนะครับหรือผู้ใดเคยเลี้ยงง่วเนี่ยนะครับมีแลงยาอยู่เนี่ยนะเขาก็หาไปเลี้ยงคือเขาแต่เขาสืบเอาง่วแบบ, <c oughs> บอเอาง่วแบบมาถูกตานะครับเขาสิหางัวงามถูกตา เอาไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้หมอโจว่านะครับส่วนลาค้านะครับคันเซหฮมันเกินเนื้อไปคือช่วงสองสามปีที่แล้วเนี่ยครัมันกับอท่านปันไหนะครับมันก็ค่อยๆขยับขึ้นขยับลงมันเป็นวัฏจักรหมอโจวานะครับมีถูกมีแพงนะครับประมาณสาสิปีวอเมนสาสิบประมาณยี่สิบปีที่แล้ว แอดเองเลี้ยงงัวงงัว,ง,ว,ง,วงัวกลางนี่แหละเลี้ยงหลายเลยสามสิบสี่สิบตัวนะครับลูกมั่นประมั่นแปดเดือนเนี่ยคือช่วงนั้นมันบมเป็นราคาแอดขายสามตัวหมื่นไหมสามตัวหมื่นอีหลีพี่น้องช่วงนั้นนะครับนี่แหละนะครับมันก็เป็นบริจักกมั่นเนาะนะครับตัวหมอโจอบอกว่าช่วงนี้มันเป็นราคานะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่ เฮ็ดง้วให้ให้เอทั้งแบบเขามีสมาคมบ่ที่รับซื้อ,เ,อเนือ้อเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวที่เป็นเกรดนะครับเช่นพนย่างค่ำแล้วนี่นั่นนะครับเขากระสีหาพวกเลนะครับพวกรูปผสมยุโรปนะครับไปขุนนะครับ ทำเกรดเนื้อนะครับใบห้ดหได้นะครับหมอโจบอกว่าเคยมีผู้เฮ็ดเกรดหกได้นะครับตัวหนึ่งนี่ได้เป็นแสนเลยได้เป็น้อนนะครับรเกษตรกรบ้านข้าตทรงพัฒนาหมอโจบอกนะครับหมอเมนเลี้ยงต่า,ามีตําเกิดนะครับงวดถือผ้ากันเทขายนะครับงวดแพงแพงปันใดก็ไใดกู้เงินไปซื้อกันมันบอกเมนหมอโจวานะครับหมอโจบอกว่า,ม,า,วามันถือ วัมีปันใดก็ไปหามาซื้อแล้วพี่น้องเด้อไปซื้อไปคัดเอาเอาโค้งดีๆนะครับเอาสีที่มันถูกใจนะครับเอออยากได้แบบไดไปเอาเลยพี่น้องช่วงนี้นะครับหมอโจบอกนะครับนี่ก็เป็นคําพูดคาจานะครับที่ผมได้ไปคุยกับหมอโจมานะครับปรากฏว่าไม่มีปัญหานะครับผมลืมเปิดไม้นะครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ก็ไ้มานางพากเอาซึ่งแอดเองก็บอกบอดสมบายแห้งนะครับเป็นบัดไอแห้งนะครับ <c oughs> พอดีขึ้นมากละพอไข้เนี่ยก็ไปตากแดดถ่ายคลิปมันก็เลยบวหายจ้กเถื่อนเป็นมารวมๆอาทิตย์ละล่ะนะครับแต่ก็ยังที่ไปนี่ก็คือพอกินยามันดีขึ้นมากกลับไปกลับมากับส้มขี้เกานะครับ <c oughs> คลิปนี้เสียดายนะครับใจจริงว่าจะไปคุยกับหมอโจไม่นะครับ แต่ว่าเห็นคิดว่าเสียดายก็เลยเอามานั่งใส่เสียงเอานะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะทิมจะฝังเบอร์แอดไปให้เด้อนะครับจะฝังเบอร์แอดไว้ให้นะครับบริสุทธใจนะครับงัวแม่สี่ปีกว่าๆนะครับสี่ปีห้าเดือนหกเดือนละมั้งเนาะนะครับ UBC สองหกสองนะครับก็โมโจบอกสามหมื่นห้านะครับ ส่วน <c oughs> ลูก k f เอทั้งสองตัวนะครับก็บเป็นลูกง่วเดือดรอยตีตลานะครับมีมีใบของสมาคมทั้ง2อตัวเลยนะครับอายุประมาณแปดเก้เดือนนในหลักเนาะนะครับหมอโจบอ,อกว่าแบง่งคือกันนะครับผู้ที่สนใจนะครับหรือทักหรือสอบถามแอดมาได้นะครับ0ูนย์หสาี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหกหนึ่งนะครับศูนย์หกสามสี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหกหนึ่งนะครับคุยกับหมอโจหมอบ้านกะให้ข้อคิดเกษตรกรบ้นานเท่าหลายนะครับแต่ว่าเสียงมันบามีนะครับผมเลื่มเปิดไม้นะครับเอาไว้โอกาสหน้าเนาะจากสิบถ่ายคู่ร่วมมาเลยนะครับทั้งงวาหูทั้งงวาบามันนะครับ๋ <c oughs> ยวให้อัดหายดีๆก่อนะ ในสภาพที่บสบายเดี๋ยวเอาไข่เอาวัดไปติดน้องก็จะลําบากไปอีกนะครับ <c oughs> พอดีคลิปนี้ถ่ายมาแล้วเสียดายพี่น้องนะครับเสียดายก็เลยได้มานั่งใส่เสียงเอานะครับเสียงก็อาจจะออกเซ็กซี่เซ็กซี่นะจักหน่อย <c oughs> หัวแห้งก็มาได้เราขอไปหลายๆนะครับหัวแห้งกับไอ้นี่แหละพี่น้อง นี่คือหมอโจ,นะ,จ,อโจอน,นะครับเจ้าของโจอุบลฟาร์มนะครับเห็นงานอยู่ศูนย์บำรุงพันสัตว์อุบลน,นะครับอยู่บ้านหนองให้นะครับตรงข้ามกับศูนย์เลยนะครับบ้านเพื่อนนะครับนี่สองแม่นี่เพื่อนบอกว่าแม่ละสามหมื่นแต่ว่าสองหมื่นห้าหรือว่าสองหมื่นผมไมาได้อยู่หรอกไปคุยเอา ท่ายคลิปนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปใหม่เนะนะครับสําหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกําลังใจนะครับมีความสุขหลายๆเด้อนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับสําหรับเอฟซีนะครับถือใจช่วยแช่นะครับพอกันใหม่กดติดตามให้แน่เด้อนะครับ